ค่ะสำหรับท่านใดผ่านมาเห็นคลิปนี้เดี๋ยววันนี้มาเช็คพลังงานกันนิดนึงนะคะถ้าคุณอยาก อธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักข้อและอยากสำเร็จนะคะ จะขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากสิ่งใดดีนะคะเลือกไพ่ใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามใบที่สี่จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอและสำเร็จนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะใครเลือกไพ่ไว้ในใจแล้วไปเลยค่ะเริ่มใบที่หนึ่งถ้าใครเลือกใบที่หนึ่งนะคะมาดูกันค่ะ ว้าวใบที่หนึ่งหมายถึงพระแม่อุมา พระแม่ธรณีนะคะพระแม่ลักษมี รวมถึงพระแม่กวนอิมนะคะเป็นนักบวชหญิงนะคะถ้าใครขอนะคะทั้งสี่ท่านนี้และเลือกใบที่หนึ่งนะคะคุณจะสำเร็จขอสิ่งใดก็สมหวังค่ะนะคะมาดูใบที่สองค่ะว้าวขอเกี่ยวกับเด็กสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมารตาไข่นะคะ สำเร็จนะคะไพ่ใบที่สองมาดูไพ่ใบที่สามค่ะที่เลือกว้าวขอจาก พ่อปู่ฤาษี พ่อปู่ศรีสุดโธนะคะ สำเร็จนะคะพ่อปู่ฤาษีนารอดค่ะสำเร็จมาดูใบนี้ค่ะว้าวใบนี้ก็ไพ่คิงนะคะขอจากท้าวเวสสุวรรณนะคะ พระราหูนะคะสำเร็จ พระศิวะสำเร็จค่ะใครรับพลังงานนี้นะคะเลือกแล้ว